สวัสดีทุกคนครับวันนี้มีเกมใหม่ชื่อว่า Fire Strike นะครับวันนี้ผมก็มาด้วยทุน 100 บาทของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับแจ็ค88แล้วก็ สล็อต XO นะครับวันนี้ 100 บาทนะครับผม bet ตาละ 5 บาทมาดูว่าผมจะได้กี่บาทนะครับผม ครั้งแรกยังไม่เข้านะครับผม ก็เกมนี้นะครับเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานนี้นะครับผมของค่ายโจ๊กเกอร์แจ็ค88ก็ลองไปเล่นดูครับเห็นไหมครับ bet ตาละ 5 บาทตอนนี้เข้ามา 30 บาทแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่น่าจับตามองเกมหนึ่งนะครับผมที่ กำลังมาแรงด้วยนะครับ Fire Strike นะครับผมวันนี้ผมมาแค่ทุน 100 บาทนะทุกคนลองดูครับผม เกมนี้นะครับมันก็มีการเล่นที่คล้ายๆเหมือนกับเกมทั่วๆไปของค่ายโจ๊กเกอร์แต่เกมนี้มันมีความพิเศษมากกว่าเกมอื่นก็คือว่า มันเวลามันเข้าเนี่ยมันเข้าค่อนข้างหนักนะครับผม เห็นไหมครับก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผมวันนี้ผมมาแค่ทุนแค่100นะเพื่อจะมาให้ทุกคนได้รู้ว่าเกมนี้มันเข้าใหม่เข้าไหมครับได้ไหมนี่ ยังนะครับ ถ้ามันเป็นรูปไฟนะครับก็คือค่อนข้างที่จะได้โบนัสค่อนข้างเยอะมากนะครับผม ค่อยๆเล่นไปนะครับเกมนี้นะครับไม่ต้องทุนมากทุนน้อยเล่นได้หมดครับผมแล้วก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็ลิงก์ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับเลือกเอาออโต้หรือว่าแบบลายชอบแบบไหนก็ลองไปเล่นกันดูครับผม เกมนี้ก็ค่อยๆปั่นไปนะครับผม มาไหมครับ ยังไม่มานะครับ อันนี้มีทั้งของแจ็ค XO ไฟมาครับไฟ เอาเท่าไหร่ครับโอ้โห100 บาทครับผม โอเคนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้แตกค่อนข้างหนักนะครับผมใครที่สนใจก็ลองไปเล่นดูได้นะครับของโจ๊กเกอร์ เห็นไหมครับแตกอีกแล้วครับผม โอ้โห มาเท่าไหร่ครับเนี่ย200 300ครับ320ครับผมโอ้โหกำไรแล้วครับผมเหลือๆครับวันนี้มาแค่ทุน100นะ100นี่กำลังพอดีเลยนะครับผม อันนี้ก็บวกมา400แล้วนะ ไปต่อดูซิว่าจะได้อีกไหมนะได้สัก500วันนี้ก็คุ้มทุนแล้วครับบอกเลยเกมนี้นะครับใคร เห็นไหมครับบอกเลย ได้แล้วครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขออนุญาตไปถอนเงินมาใช้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ